น่องแล้วเริ่มถอดถุงน่องแล้ว
ต้องถอน
หลาย ลองชิมกันเลยไหม
พิสูจน์ทราบด้วยจมูกก่อนครับ
เอกอยากกินเตาถ่านอ่ะ
ว่าจะอร่อยแค่ไหนครับ
เรื่องมันก็อร่อยมันไม่อร่อย
ฮะ
มันไม่อร่อย
โอ้โห สังเกตกลางหลังครับเสือร้ายรายพราง พ่อครัว
อ๋อดู ว่าใคร
หาตั้งนานเอาพ่อครัว
พี่สูทราบนี่เองโอ้โห
พ่อครัวที่เคารพวันนี้จะทำอะไรให้พิสูจน์ทราบกินครับ
วันนี้พี่สูทราบบุกมาถึงครัว EOD
ครับผม
รอยแน่นอนรอยแน่นอน
หลอยนี่ไม่ใช่แอบนะ
ไม่ใช่ <laughs> อร่อยอร่อยภาษาใต้เขาเรียกรอย
หลอยนี่แปลว่าอะไรครับ โอ้นึกว่าภาษาท่ายาง
ไม่อร่อยแน่นอนนะครับ
ผมเห็นไก่อะไรครับเนี่ย
อันนี้ไก่บ้านครับ
ไก่บ้านนะ
ไก่บ้าน
ไม่ใช่ไก่เมือง
ไม่ใช่
อ๋อ
บ้านนอกด้วย รู้สึกว่าจะตายมาแล้วประมาณ4 ชั่วโมง
โอ้โห
นะครับ วันนี้ เมนูอาจจะไม่เด็ดถ้าเด็ดนี่ต้องมีพวกกระพงกะเพรา
อ๋อ
อันนี้ไม่เด็ด
แนว
ไก่ต้มน้ำปลา
ไก่ต้มน้ำปลานะครับ
สูตรมั่วไปเรื่อยชอบตัวใหญ่ก็ซื้อตัวใหญ่ชอบตัวเล็กก็ซื้อตัวเล็ก
นะ
แล้วแต่จำนวนคนกินครับมาฟักหัวใจมันออกมานะครับ ล้าง
ก็ ตัดแต่งเรียบร้อย
ตัดแต่งเรียบร้อยครับ
แต่งเรียบร้อยนะครับก็ น่าจะใช้หม้อใบนี้ใช่ไหมพ่อครัว
ใช่ครับหม้อใบนี้เลย
ก็ตัดขานิดหน่อยนะครับให้ตัวไก่เอา พอดีกับหม้อ
มันได้นอนสบายสบาย
นอนสบาย
ล้างให้สะอาดแล้วรากผักชี ทุบเลย นี่เอาไว้ทำน้ำจิ้ม เทียม แค่นี้ครับเครื่องมีแค่นี้คราวนี้จะปรุงแล้วเดี๋ยวใส่
แค่กระเทียมกับ
ใช่
รากผักชีนั่นเอง
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับ
ใส่น้ำไปแค่ เกือบท่วมตัว
โยมครับน้ำเปล่าก็ประมาณนี้ครับหม้อนี้ประมาณเบอร์ไหนพ่อครัว
เบอร์
นะประมาณนี้นะ
30
มันเบอร์30นะ
เบอร์3ก่อนอื่นนะครับไก่ต้มน้ำปลาต้องใส่น้ำปลาก่อนเลยนะครับมาดูน้ำปลาเราก็ใช้น้ำปลาอะไรก็ได้ทิพรสก็ได้อันนี้เราใช้ทิพรสไม่ได้ค่าโปรโมทนะครับ
อ๋อ ครับผม ครับ
ใส่น้ำปลาไปเลย
นี่คือยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ
ครับมา
ใส่เยอะไปครับใส่เยอะไปครับ
1 ทัพพีประมาณ2 ทัพพีครับ
โอ้2 ทัพพี
ครับ
โอ้โหไก่ต้มน้ำปลานี่ผมเข้าใจว่าเอาน้ำปลาให้ท่วมไก่เลย
2 ทัพพีครึ่งกลัวไม่เค็ม
อ๋อ 2 ทัพพีครึ่งนะครับ
นิดหน่อย ครับครับ2 ทัพพี ที่เหลือก็จะเป็น
โอ้ผู้ชมครับ ผมก็ไม่เคยทำ
ซอสหวาน
ครับผมต่อไปซอสหวานนะครับ
ซอสหวานครับซอสหวานซีอิ๊วดำอ่ะ
ผมก็ไม่เคยทำนะครับไก่ต้มน้ำปลาผมเข้าใจว่าเอาน้ำปลาให้ท่วมไก่เลย
ซอสหวานซีอิ๊วดำ
จริงไม่ใช่นะ
ประมาณ เกือบทัพพี
ซอสหวานนะครับ
ประมาณ1ทัพพีครับประมาณ1ทัพพี
หนึ่งทัพพี ซอสหวานนี่ เอาสีมันหรือเปล่าพ่อครัว
เอาสีก็กลิ่นครับเอาสีก็กลิ่นใช่ครับ
สีกลิ่น
ต่อไปก็จะเป็น ผงปรุงรสนะครับอันนี้เบิกเพิ่งเบิกใหม่
ผงปรุงรส
ครับ นิดหน่อย ไม่เยอะนะครับให้กลมกล่อมนิดหนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับต่อไปก็ต้มต้มต้ม
โอ้โหขั้นตอนไม่ยากเลยนะครับเนี่ย
ไม่ยากไม่ยาก
ผู้ชมครับต่อไปนะครับคุณเชฟนะครับหรือว่า คุณบอลนะครับคุณปีเตอร์คดหรือว่าคุณบอลนะครับยังไม่แนะนำตัวนะครับผมบอกให้เลยครับ
<laughs> ไม่พลื้อ
<laughs> ก็ ไฟแรงมากไหมฮะ
ต้มไฟกลางครับ ต้มไปเรื่อยๆประมาณ 30 นาที
ไฟกลางนะครับประมาณ 30 นาทีปิดฝาหม้อ
ครับ ปิดฝาหม้อเลย ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า
หลัง
หน้าตาจะเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไง
จากนี้ทำอะไรครับหลังจากนี้
คอยครับคอย อ่ะทำน้ำจิ้มดีกว่า ขั้นตอนต่อไปนะครับทำน้ำจิ้มเมื่อกี้รากผักชีเราเตรียมไว้แล้วใส่ลงไปเลยครับรากผักชี
อ๋อที่เหลือเอามา3รากนี่2รากต้มไป
ใช่ครับ
รากเดียวเนี่ยเอาไว้ตำน้ำจิ้มนี่เอง
ใช่ครับทำน้ำจิ้ม
โอ้โห ผมว่าจะถามอยู่แล้ว
นี่ มันสอดคล้องกันมันสอดคล้องกันครับ
สอดคล้องกัน มันมีการวางแผนในหัวไว้แล้ว
ใช่ครับ กระเทียม โขลกนะครับพอละเอียดได้แล้วอย่าให้มันละเอียดมากหยาบๆหน่อย จะได้ รับรู้ถึง texture ของกระเทียมแล้วก็พริกนี่ ใช้ภาษาฝรั่งเลยเว้ย นะครับ ปกติ มันจะต้องผสมในครกแต่ทีนี้มันเป็นครกไม้นะครับมันดูดน้ำ เราก็จะตักออกไปผสมในชามดีกว่า มาดูน้ำจิ้มนะครับเราตักใส่ถ้วยแล้วก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะผสมเครื่องปรุงลงไปนะครับก็จะมีน้ำตาล1ช้อน ช้อนครึ่งนะครับน้ำตาลช้อนครึ่ง น้ำปลา บีบไปก่อน ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับผมไม่ได้ตวง ใส่ไม่เยอะ
ใส่มากไม่ได้เค็ม
ใส่มากไม่ได้เค็ม ต่อไปเป็นมะนาวนะครับ เทสก่อนเทสว่ามันจะเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยมะนาวบางลูกไม่เปรี้ยวนะครับ มีไหมมะนาวไม่เปรี้ยว
อาจจะเปรี้ยวไม่เท่ากัน
<laughs> ใส่ประมาณ1ลูกก่อน1ลูกบีบลงไป อันนี้มันแล้วแต่คนชอบรสชาติน้ำจิ้มนะครับถ้าใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่หลายๆลูก แต่เบื้องต้นมาตรฐานผมจะใส่ลูกเดียวก่อน คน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 
อุปมาเหมือนคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดไหมฮะหรือว่ายังไง
คล้ายๆกันแต่ว่า
อาจจะ
น้ำจิ้มตัวนี้มันจะ
หนักไปทางไหนครับ
หนักไปทางหวานนิดนึง
อ๋อหวานนำ
ใช่ครับเพราะว่าไก่มันต้มน้ำปลาอยู่แล้ว
อ๋อหมายถึงไก่มันเค็มอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
ก็ มีเปรี้ยวเค็มหวานแต่ว่าให้หวานนำหน้าใช่ไหมฮะ
เปรี้ยวเค็มหวาน ให้หวานนำหน้านิดนึงมันจะได้ไปตัดกับรสชาติเค็มของไก่ต้มน้ำปลา
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือเคล็ดลับของ
ครับ
น้ำจิ้มไก่ต้มน้ำปลา
ก็จะเน้นไป โทน รสชาติหวานกับเปรี้ยว
ครับ
หวานกับเปรี้ยวนะครับ
เน้น น้ำจิ้มเน้นหวานเปรี้ยวเพราะว่าไก่มันเค็มอยู่แล้วครับนี่ครับผู้ชมครับนี่คือเป็นศาสตร์ที่เกิดจากประสบการณ์เลยนะครับผมนะฮะ
ใช่ครับ ไก่มันเค็ม ต่อไป ชิม
ได้เรียนทำครัวมาครับไหมเนี่ย
โอ้โหเรื่องทำครัวนี่อย่าให้บอกเลย
ครับ นี่คือจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับ
ไม่เคยครับ <laughs>
นี่ครับผู้ชมครับประสบการณ์ล้วนๆนะครับ ชิมดูนะครับว่าหวานจะนำหรือเปล่า โอ้โห เป็นอย่างที่พ่อครัวว่าเลยครับ หวาน เปรี้ยวแล้วก็เค็ม ยังไม่ตามก็ยังไม่สุกนะครับ <laughs> ครับผม ตามนี้ครับ
ครับ
พ่อครัวครับตอนนี้ประมาณกี่นาทีแล้วครับ
ตอนนี้ประมาณ15 นาทีครับ
อ๋อไก่เป็นไงบ้างครับไก่เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหเริ่มสุกแล้วครับเริ่มสุกแล้วหอมฉุย
อ๋อเริ่มเนื้อเริ่มร่นขึ้นมาจาก
เนื้อเริ่มใช่ครับใช่
น่องจากหัวเข่านะ
ใช่ครับถอดถุงน่องแล้วเริ่มถอดถุงน่องแล้ว
เริ่มถอน
<laughs> นะครับ
นี่ครับผู้ชมครับ30 นาทีนะครับก่อนหน้านี้15 นาทีเนี่ยมันจะเนื้อไก่จะร่นไม่เท่านี้นะ ตอนนี้ร่นมาสูงสุดเลย
นะครับเดี๋ยวดูสีหนังสีหนังเห็นไหมมันจะ
ครับ ปิดไฟเรียบร้อย นะครับการต้มน้ำปลาน้ำก็จะลดลงไปประมาณสัก
ใช่ครับลดไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ก็ ครึ่งนึงเลยนะ
ใช่หายไปครึ่งหนึ่ง ทุรักทุเลหน่อย เอาหัวเกลียว อ่า ครบหัวใจ ปัก
โอ้ยหอมมากเลยหอมมากเลย
ไม่ได้พี่ นี่ของลอยของเน็ตเลยนี่ ครับ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้ม แซ่บหลาย ลองชิมกันเลยไหม
ว่าไงครับพ่อครัวครับ
ถึงเวลาชิมครับทำเสร็จออกมาแล้วนี่ครับแล่ออกมาเป็นชิ้นๆเดี๋ยวให้ผู้ดำเนินรายการชิมเลยโอ้พ่อครัวชิมบ่อยแล้ว
เอาพ่อครัวไม่ชิมแล้วครับ อ๋ อ พ่อครัวชิมบ่อยแล้ว
ชิมบ่อยแล้วฝีมือตัวเองยังไงก็อร่อย <laughs> นะครับดูเนี่ยเดี๋ยวนี่เตรียมไว้ให้เลยพิเศษเลยน่องนี้
ครับผู้ชมครับดูหน้าตาครับ อ๋อ ครับผม
หลุดปลื้ดหลุดปลื้ด
ครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่คือ หน้าตาของไก่ต้มน้ำปลานะครับ ก็มีเครื่องในมีอะไร ทุกอย่างนะครับ แล้วก็รังสรรค์มาบนจานใบนี้นะครับ ผมก็จะชิมให้ผู้ชมดูนะครับ ก่อนอื่นพิสูจน์ทราบด้วยจมูกก่อนครับ
เอกอยากกินเตาถ่านอ่ะ เอกอยากกินเตาถ่าน
โอ้โหก็ได้กลิ่นนะได้กลิ่นน้ำปลา กลิ่นน้ำปลาที่ไม่ใช่กลิ่นน้ำปลาแบบ เดียวๆมีกลิ่นกลมกล่อมนะครับนะฮะกลิ่นปรุงนะครับนะฮะแล้วก็กลิ่นไก่หอมมาก น้ำจิ้มครับอย่างที่ถ่ายให้ดูนะครับน่ากินมากก็ จะ เนื้ออกเลยนะครับเนื้ออก ครับน้ำจิ้มหวานนำเปรี้ยวตามนะครับ นุ่มมากนะครับน้ำจิ้มเนี่ยอร่อยจนอยากซดเลยครับเนี่ย นะครับต่อไปเป็นเครื่องในครับเครื่องในเนี่ยผมจะให้คุณผู้ชมดูว่ามันเปื่อยขนาดไหนครับนี่ ไตนี่ฉีกได้เลยนะครับนี่ครับ นะฮะไม่ได้เหนียวอะไรเลยนะครับ
เห็นจะตั้งในเตาถ่าน
เด็ดครับผู้ชมเด็ด ไม่เหนียว ครับต่อไปนะครับ ชิ้นเอกครับชิ้นไฮไลท์นะครับผู้ชมครับดูนะครับ ดูการจิ้มน้ำจิ้มที่รสกลมกล่อมที่สุดในโลก นะครับตักราดครับตักราดตักราด
ให้
ดูครับว่าจะอร่อยแค่ไหนครับ
เรื่องมันก็อร่อยมันไม่อร่อย
ฮะ
มันไม่อร่อย มันเข้าเนื้อไปแล้วแหละเต๋ามีผลแล้ว เข้าเนื้อไปแล้ว
หลุดปลื้ดหลุดปลื้ด
รูดปืดรูดปืดครับแม่อย่างที่พ่อครัวว่าจริงๆครับ สุดยอดครับ ไก่ต้มน้ำปลาสูตร
มั่วไปเรื่อย
มั่วไปเรื่อยครับครับโดยเชฟบอลนะครับเพื่อนผมเองนะครับสุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามพิสูจน์ทราบด้วยนะครับจะหาอะไรดีๆมาให้ดูครับผมขอบคุณครับ